สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ ตอนนี้บรรยากาศ 5 โมงกว่าครับ 17:45 นาที เวทีของเราตอนนี้ 90% แล้วครับ รอแค่ตอนนี้คือรอแค่คานหน้านะครับ วันนี้อยู่วัดกุดเมืองฮามครับพี่น้อง อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรื่องบรรยากาศตอนค่ำๆครับ นี่นะครับ พระธาตุศรีปทุมมานะครับนี่ครับพี่น้องมันกำลังทำการก่อสร้างนะครับ นี่รายได้สมนี่ครับ สมทบทุนนะครับ สร้าง พระธาตุศรีปทุมครับ วัดเมืองฮามนะครับ ยางชุมน้อยนี่ครับกำลังขึ้นเสาแล้วครับ ความสูง 70ครับ 70 เมตร 70 เมตร 80 เซนนะครับถึงยอดฉัตรพี่น้อง โอ้นี่มีศาลครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลิศสวัสดีค่ะสวยๆจ้าอุ้ย
มาหาหน่อย มาลงหน่อย
สวัสดีค่ะ
งอนอะไร
คนสวยแล้วโอ้ยตายแล้วไม่ค่อยมาเล่นด้วยเหรอชวนมาไหนล่ะชวนมาไหนมาลับไปขึ้นมันดื่มหนักซะเลยว่าไปขึ้นมันดื่มหนักไปมาโทษเดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศตอนค่ำๆครับราคาไปทางไหนราคาหมอราคาไหมบรรยากาศทำจนเย็นๆนะครับโอ้ยพี่น้องตอนนี้ทีมงาน LED เฮากำลังต่อนะครับกำลังการติดตั้งจอข้างหน้าครับ ติดตั้งเสร็จประมาณ6 โมงก็สตาร์ทเครื่องแล้วครับ6 โมงนะครับเราก็จะยกคานขึ้นครับ สวัสดีค่ะคนสวย
ไปไหนมาคะ
ไปถ่ายคลิปมา โอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินครับพี่น้องสวยๆงามๆครับ เอ้พี่น้องปูสาดเต็มหมดแล้วครับ มาจากบาทนะแม่ข้างหน้าครับ มาจากบาทครับ โอ้บาทลอยเดียวคนที่ว่า แง่น้องน้ำคนเด้อ
ให้เพิ่นมาโลดให้เพิ่นมาเพราะจะมีเงินสร้างพระธาตุ
โอ้ครับ อันเพิ่นงุ้มไว้นั่นเป็นสารีริกธาตุบอกเรื่องไงนี่ในแก้ว
แม่นแม่น สารีริกธาตุเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดพระธาตุแล้วเดี๋ยวเพิ่นเอา
อ๋อครับ
หาเงินสมทบทุนชาวบ้านมีแต่ชาวบ้าน
ครับผม สมทบทุนนะครับ สร้าง พระธาตุศรีปทุม เอามาไหมมาหางานมือแรกมาตั้งแต่จักหยัง โอ้ มาเลยเลย เอา โอ้โห รักมาอยู่ค่ะฮะ
ช่างไม้ทำดี
เออช่างไม้ทำดีช่างสีทำสวยช่าง อะไร
ดีลูกพี่ช่างสีทำสวย
อะไรนะช่างยังก่อน
ช่างปูนทำดี
เออ
ช่างสีเขาทำสวยช่างไม้มันช่างหัวควายมันทำแล้วลื้อแล้วลื้อนี่
เออเนี่ยทำมันเหลือเลยช่างไม้หัวควายใช่
เออ
โอ้
คือเดี๋ยวผมว่านะ
เอา
เจ้ามาเดี๋ยวเอาไปเอาลงใหม่
สู้ๆเอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้
โอ้สาครับขอเครื่องดื่มนะครับ
โอ้อยากได้เครื่องดื่ม
โอ้คือเด้อล่ะ
เอออยากได้ยังอ่ะ
ถ้าไอ้คลิปคือปล่อยแล้วแสดงว่ายอดวิวขึ้น
เนี่ยโอ้
โอ้พี่จะให้บอกถอด2-3 หมื่นบุราขึ้นนะ
เอาพี่น้องนี่แหละครับ
คือเด้อวันนี้สีนะ
นานๆมาที่ครับนานๆครับนานๆโอ้ไปอยู่น้ำพองปะ
เผาทัน
เฮ็ดดีๆดีๆไปอยู่น้ำพองครับไปอยู่น้ำพองเอาลงรถหกล้อ
เผาทัน
บ่ลงรถ10 ล้อแล้วอยู่โรงงานไม่เลยเหรอ
ใส่รถฉีบแล้วเนี่ย
เจ้เอาให้หีบไปเจ้โอ้วัน โอ้เอา
คือเผาทานก็เด้
เอ
เผาทานไป เผาทานก็เด้
เอาไปไหนเอาไปไหนมันสิพังลงอีกเนี่ยมันยุ่งไปไหนผลยุ่งทำไหลลงมาทางพุ่นน่ะ เออระวังคนได้ทางนั้น
ผู้ยังอ่อนเผาทานไหม รับเบาตัดไม่ซื้อไม่เผาทานเนี่ย
โยกเข้าไปในหันโยกขึ้นโยกเข้าไปในเลยเออ ถ้ามันนั่นมันไหลลงอีกแล้วเนี่ย
บอกเอ็มกระเบิดแห้ง
เอากำลังใจไหลอยู่พุ่นน่ะโอ้
หลวงพ่อ เกินพ้นใจหลวงพ่อ
เอา สู้ๆเขาลูกไม่หน่อย ฮะ เอาถ้ามันลูกไม่หน่อยสู้เอา <laughs> ไม่หลวงเขาหนีมันละ <laughs> เอา พ่อได้ไปกินปลาเขาไหมพ่อ ได้ไหมปลาได้ไปดูไหม
อะไร
ได้ไปดูเขา บานปลาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ได้ พอได้ตีกินสี่ห้าโต
ได้ปะ โอ้มีเบ็ดอยู่ผมจะไปใส่อยู่
เออเบ็ดนี่คืออยู่
เบ็ดเสียบเลย
เนี่ยปลาบัวเลยสิ
เนี่ยเบ็ดเสียบเล็บหนังเลย
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยปลาบัวเทิงไงสะพานเข้าไป
ฟังของคุณบ่
เออ เนี่ยพอย่างไปถ้าเลี้ยวซ้ายมันก็เป็นฝั่งนี้บ่ควายอยู่ฝั่งนู้นนะ ปลาบัวนะ
อืม
ปลาบ้วนดิ
มี บ่
ปลาข้อปลา
มีเหยื่อหมักอย่างดีอยู่
เออ
เหยื่อหมักหม่ำหมูแล้ว
นา
อย่างดีเลย
ใส่อยู่ปลาบัว
ครับ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไป
ขวามือน่ะย่างไปนี่อยู่ขวามือ
เอาพี่น้องไล่ติ่งเขากำลังติดตั้งปูนครับ
โอ้ก็จะมีไฟใช้ไปเลยมันนี่
เอาขอบคุณครับพี่น้อง
อ่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ